สวัสดีครับ ว่าวันนี้พามา ร้านอาหารบ้านสวนนะครับ ผมอธิบายชื่อของถนนที่ตั้งไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าก็เป็นร้านเล็กๆครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารตามสั่ง ไม่ใช่ตามสั่งครับ เป็นอาหารเป็นจานนะครับ ไว้รองรับลูกค้า นะครับมา ตอนแรกตั้งใจว่าจะมา หากาแฟ ดื่มนะครับ แต่ว่า โดยความที่ว่าหิวแล้วก็ ไม่รู้ว่า กาแฟเป็นยังไงบ้าง ก็ เลยสั่งข้าวมาทานกัน บรรยากาศในร้านก็เหมือนบ้านสวนในสวนนะครับ ตกแต่งมี บ่อปลาครับนะครับ แล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าที่ค่อนข้างจะ เหมือนอยู่ในสวนดีๆนี่เองนะครับ ก็ ด้านในที่เห็นในรูปนี้ก็เป็นตัวของ ห้องแอร์ซึ่งเป็นที่จำหน่ายกาแฟนะครับ นั่งทานกาแฟ จริงๆด้านนอกก็มีนะ เป็นแบบโอเพ่น นั่งทานได้ ก็ถ้าคนชอบบรรยากาศแบบบ้านสวนมีต้นไม้มากมายหลากหลายแบบนี้ น่าจะชอบสถานที่แห่งนี้นะครับ ว่าเข้ามานั่งเพลินๆกัน ได้ข่าวว่าอาหารเขาอร่อย แต่ว่ามันก็แล้วแต่บุคคลเนาะ บางคนมันชอบบางคนก็ไม่ชอบ อันนี้จะเห็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ถ้าช่วงไหนที่มีลมแรงๆเย็นๆหน่อยเนี่ย ผมว่านั่งสบายเลย
เหมือน
แล้วส่วน
เรามาเที่ยว
แต่ว่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เสียดายเปิดเสียงไม่ได้หนึ่งคือเพลงเนี่ยติดเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์แน่นอนสองก็คือ
สวนพฤกษชาติ
ร้านอยู่ริมถนน
แต่มันไม่ใช่มันเป็นร้านอาหารนะครับ
ใหญ่ เสียงรถดังค่อนข้างดังมากก็เลยต้องปิดเสียงนะครับ
ส่วนใบแดงๆสีเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรียกใบอะไรสวยดีครับชอบ มีเฟิร์นมีมอสขึ้น ครับอันนี้ก็เป็นบ่อครับบ่อคาร์ฟเล็กๆแต่ว่าปลาตัวใหญ่มาก บรรยากาศก็มีจำลองมี ไอน้ำนะครับทำให้บรรยากาศดูแบบ เงียบสงบสวยงาม เหมาะสำหรับการที่มานั่งพักผ่อนมากนะครับ เข้าใจว่าคืนเนี่ยน่าจะ ร้านนี้น่าจะสวย ถ้าไม่มียุงนะ ผมว่าน่าจะโอเคเลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันใครที่เคยมาแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ก็ ชมภาพไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเมนูอาหาร แต่ผมอธิบายก่อนละกันว่าที่สั่งไปก็มีข้าวผัดปู นะครับ กะหล่ำผัดน้ำปลา แล้วก็แกงส้ม ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสั่งแกงส้ม แต่ว่า เป็นรสชาติแกงส้มแบบภาคใต้นะครับ อธิบายยังไงอ่ะ คือมีความเยอะของกะปิ ออกมาชัดเจนเลย ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยนะ แต่ผมชอบสไตล์แบบภาคกลางมากกว่า มันได้ซดน้ำแล้วก็คล่องคอกว่า นะครับ อันนี้ก็คือข้าวผัดปูก็ โอเคครับ รสชาติใช้ได้ นะครับ อันนี้เป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลา นะครับ สงสัยนิดนึงทำไมน้ำเยอะจัง ปกติเขาจะผัดแห้งๆหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ส่วนราคาอาหารก็ไม่แพงนะครับ ก็พอทานได้ ก็ อันนี้เป็นชากุหลาบ นะครับ บางทีก็ทานกาแฟเข้าไปทุกร้าน กาแฟทุกร้านก็ไม่ไหวเหมือนกัน ยอมแพ้เลยครับ บางร้านก็ชงอร่อยครับ ชงทั้งอร่อยทั้งสวย บางร้านนี่ก็ไม่ได้เลย ไม่อร่อยนะครับ ข้าวผัดปูให้ชมภาพก่อนนะครับ คือให้มานั่งทานให้ดูผมก็เกรงใจครับ อันนี้เป็นแกงส้มผักรวม นะครับ สีเข้มข้นมาก นะครับ เข้มข้นมาก ก็เป็นเมนูที่ เรียบง่ายทานง่ายนะครับ จริงๆ ทำกินเองได้ไหม มันก็ทำลำบากนะ เพราะเราเนื้อปูก็มันค่อนข้างแพงซื้อมาก็ เป็นถ้าจะเอาเกรดดีเลยราคาสูงมาก เนื้อปูแกะขาวจากสุราษฎร์เนี่ยโล 2,000 ขึ้น 2,000 2,000 2,200 นะครับ อันนี้เกรด A เลยนะครับ พวกนี้เราซื้อไม่ไหว แต่ถ้าไปขายที่ซื้อถูกๆเป็นเนื้อปูสีคล้ำๆสีแดงๆดำๆนิดนึง อันนี้เกรด 500-600 เนี่ย รสชาติมันก็ความอร่อยมันก็แตกต่างกันลิบลับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวชมมาให้กำลังใจแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตลอดขอบคุณครับ
もっとぎゅっと強くずっと。